โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกมของดราก้อนบอล Z Dokkan Battle อีกแล้วนะครับก็วันนี้ ผมก็จะมาทำการเล่นด่าน EZA Extreme Z Area ของตัวฟรีนะครับ2ตัวใหม่ที่มันเพิ่งได้รับการ EZA ไปใน วันนี้แหละนะซึ่งวันนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งครึ่งนะครับผมเล่นเกมนี้มาประมาณตั้งแต่ตอนเที่ยงตั้งแต่ผมทำคลิปอัปเดตไปเลยตั้งแต่ตอนบ่ายยัน ตีหนึ่งครึ่ง เล่นเดี๋ยวไม่ใช่เล่นแบบต่อเนื่องนะเล่นแบบพักบ้างเล่นพักแล้วก็ไปกินข้าวก็มากลับมาเล่นคือเล่นยันตีหนึ่ง ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะเชื่อนะอะไรของกูกันนี่นะครับก็ เล่นไปหลายอย่างเหมือนกันเล่นไปหลายด่านมากทั้งด่านใหม่อะไรบาร์เข้าว่ากันนี่เดี๋ยวผมเข้ามาทำคลิปแยกทีหนึ่งอย่างเช่นแบบด่าน Infinite หรือว่าด่าน SBR ใหม่อะไรอย่างนี้ผมก็เล่นผ่านไปแค่4ด่านนะครับ4ด่านเท่านั้นด่านแม่งยากจริง <laughs> นั่นแหละนะก็โอเควันนี้มา ก็จะมาทำการ โชว์วิธีการผ่านด่านของ EZA นะครับ Extreme Z Area ของ Majinbuu Saga นะไอ2ตัวฟรีตัวใหม่แหละที่มันได้ EZA ไปแล้ว2ตัวนี้เก่งมากนะครับถ้าใครเป็นผู้เล่นแบบว่าจริงๆควรทำทั้งหมดเลย จะเป็นคนเล่นสายฟรีสายเติมหรือเพิ่งเริ่มเล่นใหม่หรือเล่นมานานก็ควรจะทำไว้เลยมันต้องควรทำอะไรเพราะมันตัวมันเก่งมากๆนะครับนั่นแหละก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการ ในการเล่นให้มันผ่านแล้วก็แนะนำการจัดทีมแล้วก็จะมาสอนวิธีการเปิดโหมดนี้ด้วยนะครับหลายคนนี่คือไม่มีโหมดนี้ให้เล่นเพราะว่ายังไม่มีเงื่อนไขในการเปิดด่านนี้นะครับเงื่อนไขในการเปิดด่านนี้ก็คือต้องเล่นด่านของไอ้ story นะครับ นี่ด่านนี้ story ของด่านนี้นะครับด่านนี้1แล้วก็ด่านนี้2อันนี้คือ2แล้วก็3คือด่านนี้ก็คือเป็นอีเวนต์ของ Majin Buu Saga story ทั้งหมดเลย3อีเวนต์นะครับเล่นมา3อีเวนต์ของ Majin Buu Saga ให้มันครบทุกความยากทุกระดับทุกดาวเลยนะครับเนี่ยเงี้ยเล่นมาให้มันทุกผ่านทุกด่านทุกความยากเห็นไหมเนี่ยเล่นมาให้หมดเลยนะครับพอเล่นมาหมดทั้ง3อีเวนต์อย่างเงี้ยครบทุกความยากครบทุกด่านทุกดาวเนี่ยก็จะได้มาเป็นอีเวนต์นี้ในหน้าของ challenge นะครับก็เป็นอีเวนต์ที่จะเปิดมาให้เราทำเก็บเหรียญ EZA ของตัวฟรีได้นะก็นั่นแหละนะคงไม่งงกันใช่ไหมถ้าใครมีคำถามก็นั่นแหละนะนี่คือคำตอบของเราก็คือเล่นด่านไอ้3ด่านนี้ให้มันครบไปทุกด่านทุกความยากแล้วก็จะปลดล็อกด่านนี้มาใหม่นะครับเป็นด่านที่ค่อนข้างจะ เหมือนของไอ้นั่นแหละเหมือนของโบลี่เด็กกับเบจิต้าเด็กตอน5ปีแหละคล้ายๆกันด่านมันมีความคล้ายๆกันอยู่นะครับนั่นแหละ ก็โอเคนะซึ่งนะครับซึ่งด่านเนี้ยมันมี ทีมที่ต้อง fix หน่อยเป็นตัวละครที่ต้องจำกัดในการเล่นคือไม่ใช่ว่าจะจัดเล่นแบบว่าใครจัดลงไปก็ได้นะต้องมีตัวละครที่มันต้องแบบเน้นแบบต้องมีเลยอ่ะเอามาเล่นก็คือของด่านโกคูนะครับไอ้ด่าน stage แรกมันด่านของใครนะซาตานปะ โกคู stage 2นะครับอย่างเช่นด่านของโกคูอย่างเงี้ย ตัวละครสี่ตัวนี้นะครับคือตัวละครที่ทุกคนต้องควรจะมีไม่ควรจะมีคือต้องมีในการเล่นด่านนี้คือถ้าไม่มีก็คือเล่นไม่ได้นะครับต้องมีสี่ตัวนี้นะเป็นโกคูวงแหวนที่ฟาร์มจากอีเวนต์ของ Majin Buu Saga เก่าแล้วก็โกฮังโกคูระยะ3จากอีเวนต์ใหม่แล้วก็โกเทนเด็กนะครับนั่นแหละก็ฟาร์มมานะคือไม่จำเป็นต้องปลดล็อกเส้นทางครบนะขอแค่มีตัวละครตัวเนี้ยก็เอามาเล่นได้เลยนี่ครับต้องมีนะสี่ตัวนี้ต้องมีนะนี่คือด่านโกคู ส่วนด่านซาตานนะครับก็ต้องมี3ตัวนี้อย่างเช่นแบบนี้นะเกสยาแมนที่ผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปเมื่อวันก่อนนี่เองนั่นก็ได้มีงานให้ทำเรียบร้อยแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็มีซาตานตัวนี้ก็ตัวมันเองเลยนะนี่แล้วก็เป็นไอ้นี้ชื่ออะไรวะ ไอตัว2พี่น้อง2โล้นนี่มันดูดพลังโกฮังอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้วเคยเรียกมาอยู่ ช่างมัน <laughs> นั่นแหละนะครับก็ ต้องมีตัวละครตามนี้ถึงจะเล่นด่านแต่ละด่านได้นะด่านซาตานก็ต้องมีตัวละครตามนี้ก็คือต้องมีตัวละครตามนี้นะครับถึงจะเล่นได้นะก็ถ้าใครแบบไม่ได้ฟาร์มตัวละครพวกนี้มาก็ไปฟาร์มมาซะ เพราะถ้าเกิดไม่มีก็คือเล่นไม่ได้นะครับนั่นแหละก็คือเนี่ยสำคัญนะครับการสะสมตัวละครนี่คือสำคัญมากก็คือแนะนำให้สะสมตัวละครมาทุกตัวเลยคือถ้าที่ทำได้คือสะสมมาเหอะนะตัวละครแต่ละตัวมันมีข้อดีข้อเสียต่างๆออกไปนะก็เก็บมาก็มีอะไรให้ทำนะครับมีข้อดีของมันอยู่ นะฮะนั่นแหละ โอเคนะครับก็นั่นแหละมาเดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่าว่ามันจะยากแค่ไหนนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ Z Hard จะเป็นระดับที่ drop เหรียญบอลกับเหรียญ silver ส่วน Super จะเป็นระดับที่ drop เหรียญทองกับเหรียญสีรุ้งนะครับเหรียญ rainbow นั่นเองนะฮะนี่ก็ตาม ที่เราจะเล่นต้องการนะครับจริงๆก็ต้องเล่นหมดทุกความยากเลยนะให้มันจะได้ครบ EZA 100% น่ะให้มันจะได้ครบแบบ EZA level 140 ก็ต้องเล่นทั้ง2ความยากเลย นะครับนะก็อย่างที่ว่านะครับต้องใช้ตัวละครที่มันต้อง fix ตามนี้เท่านั้นนะตามด่านเท่านั้นเห็นไหมสำคัญนะการเก็บตัวละครสายฟรีก็สำคัญนะ อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีให้เรามาทำใช่ไหมล่ะก็ต้องสำคัญตัวละครบางตัวที่เราไม่ได้ฟาร์มมาก็ต้องฟาร์มมาใช่ไหมล่ะนั่นแหละก็แนะนำนะใครแบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นก็แนะนำให้สายสะสมไปเลยส่วนใหญ่ ค่อยๆสะสมไปทีละน้อยทีละเล็กนะครับก็ทีละตัวไปก็ไม่มีอะไรเสียหายแล้วนะก็มีไว้ดีต่ออนาคตของเราแน่นอนอันนี้คือมันดีต่ออนาคตเราอะไม่มีอะไรเสียหายเลยก็ฟาร์มเก็บไว้ซะจะดีมากนะครับก็โอเค เราพูดมามากเกินไปแล้วนะก็เริ่มจากด่านของ ซาตานก่อนแล้วกันนะ ก็ ผมจะเล่นด่านของซูเปอร์แล้วกันนะเพื่อความ โชว์สูงสุดว่ามันจะผ่านยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนเนื้อกันเอาเนื้อนี้มานะเนื้อไซส์ M ไป ไซส์กลางๆนี่ฮะนั่นแหละอันนี้คือด่านซาตานนั่นก็จะมีเพื่อนเป็นซาตานมาให้เลยไม่ต้องอะไรมากมีให้เลยนะครับอันนี้ก็ ของตัวเพื่อนเรานะ อันนี้คือทีมผมนะครับก็ เป็นสายฟรีหมดเลยเห็นไหมคือสายฟรีก็ผ่านได้นะครับไม่ต้องเป็นตัวละครเต็มก็ผ่านได้อันนี้เป็นสายฟรีก็คือเป็นผู้นำซาตานตัวเราเอง นะครับแล้วก็เป็นไอตัวนี้ตัวฟรีสองพี่น้องสองโล้นนะฮะยามูกับสปอมวิสอะไรสักอย่างแล้วก็เจ้านี่นะครับโกฮังเกเซียแมนก็เก่งเหมือนกันแล้วก็ สาย3โกคูผมก็เพิ่งทำคลิปรีวิวไปนี่หว่า ผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปไอ้2นี้ไปไม่กี่วันนี่เองไม่ใช่เหรอแม่งมีงานให้ทำเฉยเลย <laughs> แม่งโคตรเข้าท่าว่ะแล้วก็นี่คือไอ้นั่นนะครับสุพีมไคจากอีเวนต์ของอันเก่าแหละแล้วก็นี้อันนี้สำคัญอันนี้คือ key man เลย key man สำคัญมากนี่คือ the แบกนะครับคือถ้าไม่มีนี่คือผ่านยากนะผ่านยากมาก เพราะว่าตัวนี้มันสามารถ buff defense ให้เพื่อนได้แล้วก็ เรียกว่าไง buff ซับคิให้ได้ด้วยทำให้มันได้ไม่ตายง่ายขึ้นอะไรเงี้ยจะดีมากถ้าใครมีก็เอามาใส่เลยจะดีมากมันช่วยเราเยอะมากอันนี้นะก็โอเคไปลุยดีกว่า นะก็อย่างที่เห็นนะครับทีมฟรีล้วนๆนะครับ ไม่มีตัวเติมเลย นะฮะทั้งตัวเพื่อนทั้งตัวเราเลย นะก็โอเคนะครับ ก็เก็บเหรียญที่ต้องการนะเหรียญตรงสีทองก็เป็นของเหรียญสีรุ้งไอ้ silver ก็เป็นของเหรียญสีทองนะครับผมก็เก็บไอ้ silver ก่อนแล้วกันนะเพื่อเอาเหรียญทอง มาเปลี่ยนร่างซาตาน นะครับก็อยู่ที่เราจะต้องหาเหรียญอะไรก็เก็บเอาแล้วกันอันนี้แล้วแต่คนนะครับ โอเคมา ก็นะครับนี่มาแล้ว สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังมันไม่ตายนะด่านนี้ไม่ใช่ว่าจะผ่านง่ายๆนะครับคือถ้าเราแพ้แล้วก็แพ้ได้เหมือนกันคือเป็นด่านที่แบบว่าเราก็ตีมันทีเดียวตายเราก็ตีเข้ามันก็แรงเราก็ตีเข้ามันแรงมันก็ตีเข้าเราแรงนะครับคือเป็นด่านที่แบบแลกหมัดกันเลยอะแลกกันโจมตีเลยว่าใครจะตายก่อนกันอะไรอย่างนี้นะแต่เราจะได้เปรียบนิดนึงเพราะว่าเรามีตัวละครเยอะกว่าแค่นั้นแหละ <laughs> นะจริงๆเราได้เปรียบนะถ้าเราเล่นดีก็ผ่านได้นะครับแต่ถ้าใครแบบเพิ่งเริ่มเล่นหรือแบบเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็นะตายได้นะครับอยู่ที่ดวงแล้วด้วยแหละว่าตำแหน่งผมมาดีหรือเปล่า อย่างเช่นแบบนี้คือผมมาดีนะครับมีเกสแมนมา support ด้วยก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วอันนี้ใช้ได้เลย ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับซึ่งด่านนี้นะครับไม้ตายมันแรงมากเพราะว่าเลือดเราน้อยแล้วก็ทีมเราไม่ได้ buff เยอะขนาดนั้นไงนั่นแหละซึ่งมันการลด AK และการ stun ด้วยแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันไม่กันสิ่งหนึ่งที่มันไม่กันก็คือซิลมันไม่กันซิลนะครับมันไม่กันซิลก็คือเกสแมนสามารถซิลได้จากไม้ตายเล็ก ก็จะดีมากๆนะครับมันทำให้มันแบบว่าซาตานเนี่ยจะใส่ไม้ตายใส่เราไม่ได้ถ้าเกิดว่าเกสแมนตีไปก่อนนะก็จะดีมากๆอย่างเช่นแบบนี้แหละนะก็โอเค ไปเลยลุย นะฮะนี่คือข้อดีของเกสยแมนนะแบกมา2ด่านเลยครับ ทั้งด่านโกคูก็ด่านซาตานนี่ก็มีประโยชน์มากๆนะ ใครทำเอาไว้ก็ยินดีด้วยนะครับคุณมี the แบกในด่านนี้แล้วนะใน Extreme Z Area ของ Majinbuu Saga นะครับนี่คือ the แบกของเราเลยซิลไปเลยเรียบร้อย นะ ตีมาดอกละ 5,000 นะนี่ขนาด LR ตัว the แบกแล้วนะโดนตี 5,000 นะ เลือดเรามี 170,000 นะครับอย่าลืมนะไม่ใช่ว่าเลือดมี 200,000 300,000 หรือ 400,000 หรืออะไรนะมีแค่ 170,000 นะครับ คือถ้าโดนไม้ตายมาก็แรงนะผมบอกเลยนะไม่ใช่ว่าขี้ๆนะเว้ยไม้ตายใส่มาไม่เป็นหลัก เท่าไหร่อ่ะ 80,000 70,000 บางทีก็ 90,000 นี่คือเกือบครึ่งหลอดเลยนะโดนทีเดียวครึ่งหลอดอ่ะ โดนต่อยเดียวครึ่งหลอดเลยนะอันตรายนะครับอันนี้ ไม่ใช่เล่นๆโอเค ก็ ค่อนข้างจะเสี่ยงแหละแต่ไม่เป็นไรสตาร์โดนนั่นอยู่โดนซิลอยู่นะ ก็น่าจะไม่น่าจะเจ็บปวดอะไรขนาดนั้นใช่ไหม หรือว่าเจ็บวะว่าเจ็บแน่นอน <laughs> โดนเตะออกละหมื่นไหมเนี่ยถึงปะ 17,000ดูดิ โดนเตะออกละ 17,000 อ่ะ <laughs> นี่ตัวเพื่อนมัน ECA แล้วนะ 180,000นะครับ ต่อยเขาให้นิ่งเลยต่อยแล้วนิ่งเลยต่อยไม่เข้า <laughs> ต่อยซาตานศัตรูไม่เข้าซาตานไม่ยืนนิ่ง เคเตะไปนะครับนะประมาณนั้น นั่นแหละก็ อยู่ที่การเล่นของเราแหละว่าเล่นยังไงเล่นจัดตำแหน่งดีหรือเปล่าเปิดโอเคไหมเปิดตำแหน่งมาโอเคหรือเปล่าหลบไปหนึ่ง โอเคก็ถือว่าดีนะโดนเตะ 20,000 ตัวเราโดนเตะ 20,000 ตัวเพื่อนโดนเตะ 17,000 แรงมากโอ้ย อันตรายเหลือเกิน ฉันจะตายฉันตายฉันไม่ไหวแล้วผมตายได้เนี่ยจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นผมตายได้เนี่ยชิบหายแล้ว ผมไม่ได้ซิลไปก่อนไงไปใส่ไม้ตายใหญ่ซะงั้น มีโอกาสตายสูงนะผมงี้ โอเคน่าจะรอดอยู่แหละไม่น่าตายหรอก400,000นะครับประมาณนี้นะ คืออย่างที่ว่าแหละมันก็ตีใส่เราแรงเราก็ตีใส่มันแรงเหมือนกันเนี่ย400,000ก็ตีไป600,000ก็ลดมาหลอดหนึ่งได้ นะครับโอเคไม่น่าตายเนาะไม่น่าตายโอเคหลบเฮ้ยหลบด้วยป่ะเจ๋ง นะก็ตีไปนะครับสีเขียวจะดีมากนะ ตัวอย่างเช่นโกคูเอไซยะ3 ECA เอ้ยไม่ใช่ ECA ตัวเก่า ตัวไซยะ3 Angel ที่ผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเอามาตีได้ตีแรงในด่านเนี้ยนะ ถ้าเป็นด่านโกคูจะตีไม่เข้าเพราะว่ามันคนละนั่นกันมันไม่เกี่ยวกัน <laughs> มันเป็นสีม่วงด่านโกคูอ่ะนี่เป็นสีฟ้าไงก็ ตัวนี้จะชนะธาตุได้ก็จะดีมาก นะครับแล้วเปิดมาเปิดมาอะไรของมันวะเนี่ย มันตัดสินนาทีชีวิตอย่างเงี้ยดูดิ ตีดักหน้ามา2รอบเลยผม34,000ถ้ามันใส่ไม่ตายผมก็ตายเนี่ยเอาตายดิอย่างเงี้ยเอายังไงอะ จะวัดอย่างนี้จริงเหรอ มันไม่ดีมั้งฮะ โอ้โหอันตรายนะเนี่ย หวังว่าเราจะ รอดตายนะครับ ผมตายขึ้นมานี่ผมเชียร์เอาเชียร์แล้ว ตายจริงว่ะ <laughs> อะไรกันนี่มันต่อยหน้านิ่งเลย40,000ตายเลย <laughs> อะไรกันนี่ผมไปพลาดตรงเกสยาแมนไหมนั่นนี่แหละมันใส่ไม้ตายใหญ่ไงถ้ามันซีลไปก่อนจะดีกว่านี้ เล่นพลาดเองอันนี้โอเคเอาใหม่เอาใหม่เฮียโอ้โหกูโชว์ตายเฮียอะไรวะแม่ง โคตรเฟล เล่นดีก็ผ่านแหละไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก มันแค่แบบวัดไปหน่อยแบบมันก็ตีแรงแล้วก็ตีแรงมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนี่ยเราสามารถผ่านได้เหมือนกัน มันไม่ได้ยากแค่แบบว่า SBR หรือขนาดนั้นเนี่ยมันก็ยากระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเข้าใจไหมนั่นแหละ คือผมว่ามันยากกว่าโดคังอีเวนต์นะ แต่มันก็แบบคือต้องมีตัวละครต้องมีทีมมาแหละถึงจะผ่านได้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก ประมาณนั้นนะฮะ โดนเตะ 8,000 ซาตาน 120,000นะนี่ผมไม่ได้ปลดเส้นทางไงก็เลยอาจจะผ่านได้ช้ากว่าคนอื่นเขาไงเพราะว่าลูกแก้วผมหมดเว้ย นี่คือสิ่งที่ผมไม่ได้บอกท่านผู้ชมก็คือลูกแก้วม่วงกับลูกแก้วฟ้าผมหมดไอ้เหี้ยและเสกเป็นลูกแก้วสีเดียวกันที่ตัวละครฟรีมันได้เปลี่ยนร่างนะโอ้โห จบเลยอย่างนี้ <laughs> นะครับก็ถ้าคลิปรีวิวมาช้าก็ขออภัยนะเพราะว่าลูกแก้วผมหมดจริง จริงๆพูดจริงเลยลูกแก้วผมหมดจริงอันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ นั่นแหละก็ต้องยอมมันต่อไปอันนี้เมื่อไหร่จะเล่นผ่านด่านซาตานเนี่ยต้องมีด่านโกคูอีกเนี่ย นะฮะ จริงๆด่านโกคูไม่ยากนะผมว่า ขอแค่มีตัวละครหน่อยก็ผ่านไปแล้วนะนี่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ นี่ครับสายฟรีก็ผ่านได้นะสายฟรีก็ผ่านได้ทีมไอ้ด่านโกคูอ่ะผ่านได้เหมือนกัน โอเคผ่านแล้วแหละสบายแล้วจบแล้วเรียบร้อย สักทีเหอะ เรียบร้อยนะฮะก็โดนดูดพลังไปซาตานดูดพลังทำไมเนี่ย ซาตานน่าดูดพลังที่ไหนแล้วมันมีพลังหรือเปล่าล่ะโอ้โหไปดูดพลังซาตานโคตรเจ๋ง นะนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะสำหรับด่านซาตานเฮอร์คิวนั่นเอง ก็ถือว่า ต้องใช้จังหวะในการเล่นด้วยนะไม่ใช่ว่าเล่นกดๆไปก็ มีโอกาสตายได้นะฮะไม่ใช่ว่าจะเล่นแบบง่ายๆขนาดนั้นเนี่ย นะก็ประมาณนั้นลองดูกันอ่ะด่านโกคู หาแม่งเปลืองเนื้อชิบหายเนื้อกูหมดแล้วเนี่ยแม่ง นี่เพื่อคลิปนี้เลยนะ โอเคมา อันนี้คือทีมที่ผมเล่นไปในการฟาร์มเหรียญแบบรวดเร็วนะนี่คือทีมแบบสายกาชายนะก็มีดาบูล่ามานำให้กับ Majinbuu Saga นะครับถ้าใครมีก็มานำมาเลยจะดีมากถ้าใครแบบมีแล้วก็แบบไม่ใช่สายฟรีหรืออะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ Majinbuu Saga เพียวๆไปเลยตีทีเดียวตาย one shot kill อะไรอย่างนี้ก็สบายอันนี้ผ่านได้สบายอยู่แล้วแต่ว่า ผมจะมาทำการเล่นแบบใช้ทีมฟรีนะครับเราเล่นแบบดีๆไม่ได้ไงชอบโชว์ชอบเทพไงชอบหล่อชอบเท่มาก็ทีมฟรีของเราก็คือเป็นโกฮังตัวนี้มานำ นะเกซี่แมนโกฮังนำได้ให้กับตัวดีนะครับคีบวก3แล้วก็นำ 40% ผมเคยบอกกันไปว่าอย่ามานำจะดีกว่าใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยคือเอามานำจะดีมากเลย อันนี้จะดีมากเอาเวลานำในคลิปนี้ไอ้นำในอีเวนต์นี้จะดีมาก 40% แล้วก็คีบวก3นี่คือของดีในอีเวนต์นี้เลยนำไปเลยนะครับแล้วก็ ตัวฟรีเหลือก็ใส่มาเลยโกคูตัวนี้ใส่มานะฮะ ตัวฟรีนี่ก็ใส่มันก็ดีนะแต่จริงๆมันต้องใส่ตัวละครตามกำหนดนี่หว่าอย่างเช่นโกฮังโกคูใส่มาก่อนเลย โกเทนด้วยโกเทนอยู่นี่โอเคแล้วก็ที่เหลืออีกหนึ่งตัวก็เป็นตัวละครสายฟรีนะครับ คุณจะใส่เป็นตัวละครอะไรก็ได้นะเกซี่แมนโกฮังแล้วก็วีเดลก็ได้หรือว่าเป็นวีต้านี่ก็ได้ มันไม่ได้เกี่ยวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสาย super class เป็นสาย extreme class นี่ก็ไม่น่าใส่อะไร เป็นนี่ก็ได้ไม่เกี่ยวมัน extreme class ไม่ใช่ดิแม่งหลอนแล้ว ไอ้นี่ก็ได้นะวีเดลโกฮังนะครับที่เป็นตัวละครธรรมดาไม่ใช่เกซยาแมนก็ใส่มาได้เหมือนกัน แต่ให้ดีก็ใส่เป็นเกซยาแมนแหละดีแล้วอันนี้ดีสุดนะแบก2ด่านแหละอันนี้คือดีมากๆนะก็ ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าด่านนี้จะผ่านง่ายกว่าด่านซาตานนะ ไม่รู้ว่ายังไง เลือด160,000นะครับถือว่าเลือดน้อยกว่าเนี่ยเลือดน้อยกว่าทีมของซาตาน เพราะว่าซาตานมันนำได้ 50% นี้นำ 40% ไงนำน้อยกว่าเลย แต่ก็มา จะมาโชว์ให้เห็นว่ามันผ่านได้จริงๆนะครับสำหรับคนที่แบบ ไม่มีตัวกาชาอะไรเลยก็ผ่านได้เว้ย เขาทำให้สายฟรีผ่านได้ไม่ใช่ว่าทำให้ใครให้สายเติมผ่านได้อย่างเดียวนะนั่นแหละ ก็โอเคนะซิลไปเลยซิลเปิดก่อนต้องซิลไปก่อนเลย นะเพื่อไม่กันพลาดก็ต้องซิลไปก่อนอย่างนี้นะครับเพื่อความชัวร์ในการผ่านของพวกเรานั่นเอง นะฮะแล้วโกคูตัวนี้ก็อันนี้ผมอีเซมาแล้วนะประมาณ135เลเวลแล้วก็จริงๆก็ ถ้าใครไม่ได้อีเซก็อยู่ที่ประมาณหลักเวล120ใช่ไหมร่างทีวันธรรมดาก็มันก็ไม่แตกต่างจากร่างนี้มากเท่าไหร่หรอกเมื่อกี้แรงมาก โกคูเรา500,000นะครับ นี่เราตีชนะธาตุได้นี่ฮะ skill ของแม่งเทพมากนะ ผมก็จะมารีวิวอีกทีหลังแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าจะมารีวิวช้าแค่ไหนนะเพราะว่าลูกแก้วม่วงผมหมดไง ผมอัพมาแค่ 75% น่ะมันขาดแค่แบบลูกแก้วม่วงไซส์ M ไซส์เดียวใครมีบริจาคให้ผมหน่อยได้ไหม ขาดแค่ไซส์เดียวจริงๆไซส์อื่นมีคุ้มหมดแล้วนะขาดแค่ไซส์ M ไซส์เดียวแม่งโคตรขาดแคลน โคตร sad อะจริงๆบอกเลยว่ามัน โอ้โหจะร้องอะนะ โอเคนะมาเหมือนเดิมแบบนี้ โกเทนก็อยู่กับพ่อไปจะลิงก์ด้วยกันได้ดีนะครับ น่าจะผ่านได้แล้วผมว่าไม่น่ายากเกินไปด่านนี้เพราะว่าสีเหลืองตัวละครแบบแบกมีเยอะไงไอ้ stage เนี่ยนะ ไอ้ด่านเนี่ยตัวละครสีเหลืองมันตีได้แรงด้วยไงแล้วก็แบบ ตัวละครโกคูวงแหวนเงี้ยก็มันก็ช่องใช้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็ตีแรงด้วยชนะธาตุด้วยก็สบายแล้วนะครับขอเข้าเผลอมาก็โผล่มาก็สบายแล้วเห็นไหม1,300,000ตาล ตีไป1,300,000 2-3 หลอดแล้วเมื่อกี้เราไปกี่หลอดวะแรงกันนะเมื่อกี้ ถีบนี่ถีบตายไหมไม่ตายเบิ้ลไหมเบิ้ลเรียบร้อยนะครับ Rider Kick ไปเลย นะ Rider Kick พ่อตัวเอง ความคุณธรรมไหมล่ะเกเซแมน Rider Kick ใส่พ่อตัวเองคุณธรรมปะล่ะคุณธรรมจัดๆเรียบร้อยนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นด่านของโกคูกับซาตาน EZA ตัวฟรีนั่นเอง นะครับก็ คลิปรีวิวอย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มาแน่ๆแหละถ้าผมทำครบ 100% จะมาแน่ๆแหละจริงมาแน่ๆแต่ว่า คือซาตานน่ะช้าแน่นอนเพราะว่าลูกแก้วซาตานผมน้อยมากเลยมันขายแค่ลูกแก้วสุดสีม่วงไซส์ M ไซส์เดียวนี่แหละนะ คืออัพมาแค่ 75% ขาดอีกแค่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ 100% แล้วมันต้องใช้ประมาณกี่ลูกวะไซส์ M มา300กว่าลูกได้ไหม300ลูก400ลูกอย่างเงี้ยจะหาจากไหนเงี้ยแม่ง ไม่รู้นะฮะนี่ไม่รู้จริงคือมันหมดหนทางอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับนี่คือการผ่านด่านของ EZA ทั้ง2ด่าน นะครับสำหรับคนเล่นฟรีก็สามารถผ่านได้แล้วก็ ถึงปัญหาของการไม่ปลดด่านนี้ก็เรียบร้อยนะครับน่าจะรู้เลยใช่ไหมว่ามันทำไมถึงไม่ปลดด่านนี้ก็คือต้องเล่นด่านนี้ไอ้ story นี้ให้มันครบทั้ง3ด่าน ถึงจะปลดด่าน challenge ไอ้ EZA นี้มานะครับเผื่อใครไม่รู้ก็รู้ซะรู้ไว้ นะครับรู้ไว้เลยนะฮะนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็โอเคคลิปนี้ผมก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ นะไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย <laughs>